หรือว่านรกเป็นใจ
หนึ่งน้อย Channel มาแล้วจ้า
ก่อนที่จะไปดูคลิป ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้หนึ่งน้อย Channel ด้วยนะคะ
หนึ่งน้อย Channel มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องหนึ่งน้อย Channel ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ พี่หนึ่งมีภารกิจค่ะ ภารกิจให้น้องโดนัททำนะลูก
ค่ะ
คือเดี๋ยวแม่จะให้ตังค์แล้วก็ให้หนูไปซื้อของด้วยตัวเองนะคะ ในการจัดงานวันเกิดของตัวเองนะคะ
เจอของหนู
ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวแม่จะให้เงินไปแล้วหนูก็เดินไปซื้อของ แล้วก็ต้องถามด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่สำคัญต้องใส่แมสเพราะว่า
โควิด
สถานการณ์โควิดใช่ไหมลูก
ค่ะเยอะมากเลย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัวกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปตลาด ตอนนี้เราถึงที่ตลาดพิบูลมังสาหารเราสองคนแม่ลูกเตรียมพร้อมด้วยเราต้องใส่แมสนะคะแมสเราน่ารักมากเลย อ่ะโอเคลูกเดี๋ยวเราเอาตังค์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาตังค์ก่อนค่ะ อ่ะโอเคลูก ตอนนี้ไหนดูไมค์สิเสียงดังอยู่อ่ะ ตอนนี้แม่ให้เงินไป200 บาท ทีนี้แม่จะให้หนูไปซื้อลูกชิ้นนะคะ
ค่ะ
อันดับแรกหนูจะต้องไปตามหาร้านลูกชิ้นก่อน เข้าใจไหมคะลูก
ค่ะ
เงินนี้เท่าไหร่คะ
200ค่ะ
200นะคะ หนูรู้จักลูกชิ้นอยู่ใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะลงรถไปซื้อลูกชิ้นกันนะคะหนูเปิดรถลงไปค่ะลูก
หนูเคยไปลูก
ค่อยๆเปิดเบาๆนะคะ โอเค ลงไปเลย ระวังรถเขาลูก ระวังรถ
นี่ก็ถึงตลาดแล้วนะคะวันนี้เดินมันจะมาซื้อลูกชิ้นนะคะไปกันเลยค่ะ
ภารกิจคือไปตามหาลูกชิ้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ไปให้ถูกนะคะว่าร้านอยู่ตรงไหนนะ
ร้านอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
โอเคค่ะ ภารกิจของเราต้องสำเร็จด้วยนะคะ โอเค น้องนัท
ฮะ
มองหาของกินเชียว <laughs> โอเค หาตลาดนะคะ
อย่าง
ไม่ได้มานานมากเลย ทุกคนใส่แมสกันค่ะ ตอนนี้เป็นสังคมก้มหน้า ตอนนั้นแม่อยากกินอันนี้อ่ะ แม่อยากกินมะไฟ เดี๋ยวออกมาค่อยซื้อ
หนูเคยกิน
มะไฟมะไฟโห
เมื่อวาน
ของขายเยอะมากเลย อุ้ยเห็ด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  เห็ดเยอะมาก
ถึงเหรอ
ถึงหรือยังคะ
ถึงแล้วค่ะ
หางั้นไปซื้อเองเลยค่ะเอาไหนคะ ถามแม่ค้าด้วยสิราคาเท่าไหร่ อันนี้เหรอลูก อันนี้เหรอ
อันนี้
ไม่ใช่ อันนี้หรือเปล่า อันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้หรือเปล่าที่ยายให้ซื้ออะไรไม่รู้สีเหลืองๆ อันนี้เหรอ อันนี้ไหม อันนี้เท่าไหร่
อันนี้เหรอ คุณกลางอันเล็กก็มีนะ
อ้าว ตกลงภารกิจซื้อเองหรือให้แม่ซื้อเนี่ย
อันเล็ก
หนูถามแม่ค้าสิมาถามแม่ทำไมแม่ไม่ใช่แม่ค้า ถามแม่ค้าเท่าไหร่คะ
กิน
หนูอยากเอาไหนอ่ะ
เอาอันนั้นอ่ะ
คุณยายให้ซื้อ2 อัน
งานอันนี้ก็ได้
จ่ายตังค์สิ
110 บาท
เอามาแม่ถือให้ไหม
แม่เอาไป20ได้
ตอนนี้ตังค์เหลือกี่บาท
เหลือ40 50 60ค่ะ
60 บาท
ให้แม่เจ้า
ทำไมให้แม่20 บาท
ก็เหลือ40ของหนู
อ๋อ ของหนูอะไรวะ
ของแม่
โอเคไปไหนต่อ
ไปซื้อ
โอเค let's go ไป ซื้อแต่ของไร้สาระ มันคืออะไรอ่ะ จ่ายตังค์ด้วยค่ะ ถูกไหมคะ โอเค มีเห็ดด้วยปลาตัวโตแล้ว ใช่ ซื้ออะไรเมื่อกี้ อร่อยไหม
ยังไม่ได้กิน
10 บาทเนี่ยอร่อยมาก
เลยค่ะ
เป็นยังไง แป้งกีอ่ะ ลองค่ะทุกคน จะลองไงลูก อันนี้เราซื้อ เราลอง เดี๋ยวเราไปกินกัน20 บาทนะคะแต่แซ่บ ได้มาแล้วโดนัท ถือ เดิน let's go เธอรู้ไหมว่ามันคืออะไร ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองไปชิมดู ไปกลับบ้านเราดีกว่าลูก โอเคปิดคลิปหน่อย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เออปิดคลิปไม่ได้สิเพราะว่าเราต้องไปปิดในรถ โอเค
พร้อมแล้วค่ะ3 อัน
กี่ชิ้น
3 ชิ้นค่ะ
3 ชิ้นไป
ไปกันเลยค่ะ
โอ้
น้ำผมอยู่
อะไร
เอาไปให้ตา
ก็ ไป <laughs> เอ้าทำไมหนูไม่ถอดออกแล้วลงมาถึงจะได้สวย
ไม่ค่ะใส่จานไปเรื่อย
สวยไหมอ่ะ
ถือว่าได้อยู่นะคะ
สวยไหมคะ
สวย
หันหน้ามาดูอ่ะส่องไปที่กระจกหนุนแม่จะดูบาสวยจังเลยเห็นไหมแม่บอกว่าชิ้นนี้สวย อ่ะลองตัวใหม่ดิลูกลองดูใหม่ค่ะ อ๋อยังไงล่ะทีนี้อ่ะเห็นไหม เออ
ถอดเสื้อตัวเองทีได้ไหม
ชอบไหมล่ะคะลูก ชุดนี้มันชุดมันอยู่ในห้างมันจะสีไม่ซีดค่ะลูก
นี่
ตัวนี้ดู เอาไม้แขวนออกด้วยค่ะ ทุกคน อันนี้อยู่ข้างในค่ะ ไม่ใช่เขาเอาปลาเราหายไปแล้วหรอก
ปลาตาย ยังไงอ่ะนี่เหรอ
อ้าวใส่ลงไป นั่นแหละ สวยไหมชอบไหมชุดนี้
ชอบค่ะ
แม่ว่าสีฟ้าน่ะสวย แต่ตัวเองชอบไหมล่ะตัวนี้
แต่ว่าตัวนี้สวยกว่า
น่ะเห็นไหมงั้นเอาไปคืน งั้นก็เอาไปคืนไปเอาตัวใหม่
โอเคค่ะ
โอเค ไปเห็นไหมแม่บอกแล้วว่าสีนั้น
อะไรก็ดิบ้าเค้กบอก
โดนัททำมาดู
มาแดงมาเด้อ
กินอะไร
มาหนู
ได้ระบอก
เฮ้ยเฮ้ย หันหน้ามาดิ สวัสดีครับสวัสดี หันหน้ามาดิ เฮ้ยเสือให้ โดนัทหันมาดิ วันนี้นะคะวันเกิดน้องโดนัทค่ะ
ไอ้คนไงบอกว่า ไอ้บอกว่า
เหลือเนี่ย
ไปไกลกันนะ
Happy อ่ะลูก เออเยอะ happy อ้าวเจ้าของวันเกิดไปเป่าเชียว อ้าวอ้าวเป่าเป่า เออตบมือ ตบมือเร็วค่ะตบมือ
ค่ะทุกคนคะหลังจากนี้นะคะน้องโดนัทก็จะได้ให้ญาติผู้ใหญ่ผูกแขนนะคะบ้านเราก็ว่าผูกแขนต่อแขนนะคะ ในวันเกิดให้เป็นสิริมงคลให้กับตัวเจ้าของค่ะก็มีลุงป้าน้าอานะคะญาติพี่น้องค่ะ ทุกคนค่ะ มาให้กำลังใจน้องโดนัทนะคะ สุดท้ายนี้ผู้ใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube หนึ่งน้อย Channel ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่เลี้ยงเดี่ยวนำจ้า